สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะเช้านี้ได้หยังกินเนาะจ้าพี่น้องจ๋าทางนี้ไปส่งลูกน้องเนเน่อยู่โรงเรียนกลับมาเรียบร้อยแล้วก็มาแกงต้มขี้เหล็กนะคะมาแกงขี้เหล็กกินจ้ะพี่น้อง แกงเสร็จแล้วล่ะค่ะอืมใกล้เสร็จละใส่หนัง ใส่ใส่หนังเนาะค่ะ ใส่ภาพยนตร์ค่ะ พี่น้องแกงใส่ภาพยนตร์ พามาดูฟดบกบกพี่น้อง เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่จ้า ไปได้ขี้เหล็กมาพี่น้องอยู่ตลาดค่ะ ไปได้ขี้เหล็กอยู่ตลาดมาถุงหนึ่งก็เลยเอามาแกง พี่น้องใส่หนังพร้อมพุ่นเด้อน่ะนี่เขามีหนังมาให้พร้อมก็เลยเอามาใส่จ้ะพี่น้อง อืมอร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องไปกินเด้อค่ะบาดนี้ ตักก็เด้อจ้ะพี่น้อง ตักไปกินก่อนเนาะค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ ถุงหนึ่งก็ได้หลายอยู่ได้จ้ะพี่น้องค่ะนี่ แกงขี้เหล็ก เทจวดเลย จืดนี่ เทจวดเลยค่ะ พี่น้องจ๋า
ช่วยตามหาคน
มาได้จ้าพี่น้องกินข้าวแล้วแม่จ้า แกงขี้เหล็กยั่วๆค่ะ
ตรงนี้เหมือนเป็นรถอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
แซ่บหลายค่ะพี่น้อง
รถชนเหรอ เป็นรถมือสองครับทุกคน
ขมๆหน่อยๆพี่น้องแซ่บดี
น้องน้องมาช่วยดูนี่หน่อย อันนี้ของจริงหรือของปลอมอ่ะ ของปลอมเหรอ จริงนะ จริงๆนะห้ามหลอกกันนะงั้นเราไปดูตรงนี้กัน ตรงนี้เป็นบ่ออะไรอ่ะ
อืม
เป็นบ่อน้ำเหรออุ้ยมันมีควันอะไรออกมา
อืม
อุ้ยน่ากลัวมากโอ้ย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 ร้อนร้อนอุ้ยข้างในร้อนมากห้ามจุ่มนะ เราไปดูตรงนู้นกัน
ขมๆหน่อยๆอร่อยจังเลย
โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนหลุมศพเลยอ่ะ มันเป็นป้ายหลุมศพเหรอ หนูหนูช่วยหน่อย ไปนำไปเลยดีกว่าพี่ไบร์ทอยู่ตรงไหน ตอนนี้เรายังตามหาไม่เจอนะ น้องมาวินกับน้องไลออนก็ยังงงๆอยู่
นี่ครับมีไฟนอนแบบอยู่นี่ครับ
ฮะ เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกลายเป็นโครงกระดูก อุ้ย ไม่ใช่ นี่มันกระดูกผู้ชาย น้องจำผิดหรือเปล่าไปดูตรงโน้นกัน
อืม
ไม่ใช่ มีไฟเป็นผู้หญิง
อร่อยค่ะพี่น้อง
มีรถไฟด้วย ตรงนี้มีรถไฟด้วยครับโอ้ยเป็นรถไฟเด็กเล่นน่ะ ไหนไหนอุ้ยมีหัวกระดูกอยู่นี่ด้วย อุ้ยขยับได้ นี่ นี่ด้วยเหรอ อุ้ยกลัวไหม ไม่กลัวเหรอ งั้นเราเข้าข้างในกันอีกไหม ข้างในนั้นอ่ะ มันจะเป็นแบบบ้านผีสิงของจริงน่ากลัวมากปะน้องวินน้องไบร์ทน่าจะแอบเข้าไปอยู่ข้างในนะ โอ้เข้ามาแล้วครับ
ผัดกุ้ง มีกุ้งอยู่สามโตสามสี่โตว่าพี่มีกุ้งอยู่สี่โตก็เลยผัด
มือเขาเหมือนมือหักเลยนะ
ผัดกะเพราหน่อยๆค่ะพี่นุ่งพี่น้อง
เราไปจับมือที่กล้าไหม
ผัดกะเพราหน่อยๆจ้ะ
จับมือเหรอ ไหนขอจับหน่อยอุ้ยอุ้ยมือเย็นมากงั้นเราไปดูตัวต่อไป ที่นี่มีผีเยอะเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับช่องบิงไว้ยูทูบครับโอ้น้องน้องจำได้ไหมครับนี่นี่นี่ก็เป็นแฟนคลับบิงไบค์แต่ว่าตอนนี้พ่อแบงค์หาบิงไบค์ไม่เจอ ช่วยกันตามหาหน่อยสิไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ อันนี้คือผีละ
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแม่กินข้าวอิ่มแล้วจ้าบัดนี้ก็สิพาเขามาเบิ่งสวนผักเนาะพี่น้องปลูกผักใหม่จ้าลงผักชีใหม่แล้วก็ปลูกผักบุ้งใหม่ได้สามสี่มื้อแล้วพี่น้องพาเขาสวนด้วยค่ะมื้อนี้แฮมแดมนี่จ้ะพี่น้องผักชีแม่ลงใหม่สามสี่มื้อแล้วพี่น้องคือยังบ่ทันได้เกิดบุเหอเกิดอยู่ลงได้สี่มื้อนี้ปกติมื้อที่สี่กำลังเกิดเลยได้พี่น้องรอบนี้คือพันได้เกิดบุแต่ว่าผักบุ้งเกิดแล้วค่ะผักบุ้งหว่านบ่หลายเนาะหว่านห่างๆพี่น้องเกิดแล้วกำลังปรุงยอดมาแล้วค่ะผักบุ้งแล้วก็อันนี้จ้าตัดมาซ้ำพี่น้องเอ้ยตัดมาซ้ำเมื่อวานนี่เดี๋ยวจะตัดมาซ้ำอีกก่อนดอกใส่กระถางอันบักฮุงนี่แหละค่ะใส่กระถางบักฮุงนี่ล่ะเดี๋ยวจะไปตัดอันสะระแหน่มาช้ำอีกก่อนเนาะพี่น้องใดๆก็ว่างแล้วมื้อนี้นะว่างได้จักหน่อยนึงตัดมาช้ำไว้ก่อนใส่กับต้นบักฮุงคือเก่านี่แหละจ้ะ <laughs>
รับไปปลูกชำก่อน
เดี๋ยวอันเดี๋ยวว่าจะลองอันปลูกแตงไฮโดสันพี่น้องปลูกแตงในกล่องโฟมจะจะเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวลองปลูกกันค่ะสั่งเมล็ดแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาก็มาส่งเพิ่งสั่งเมื่อคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวแม่จะลองเบิ่งเนาะซ้ำใส่กับต้นบักฮุงไปเลย <laughs> ว่าจะเฮ็ดตัดโดนแล้วก็ไม่ได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยอ่ะลงมือซะที่ตะเว้าว่าทันได้เฮ็ดเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสะระแหน่แม่ต้นบักฮุงต้นบักฮุงก็เป็นแต่ได้กินหน่วยอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งทรงล่ะ กะปลูกผัก ปลูกสะระแหน่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องช้ำสะระแหน่เรียบร้อยแล้วจ้ะกาคลิปนี้กับซ้ำนี่ก็เนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับเด็กๆได้ด้วยจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย